ครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาในกรณีที่ ดินของเราเป็นดินเหนียวเอามากๆนะครับคือดินเหนียวมากๆนะครับ เหนียวแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้คือดินเหนียวล้วนๆแล้วเวลาเราจะทำ ในการผสมฟางหรือว่า ฟางในการจะทำก้อนอิฐนะครับมันจะ มันจะลำบากนะครับในการที่จะย่ำ เพราะดินเป็นเป็นดินเหนียวนะครับ คือ เราจะผสมเลยมันก็ไม่ได้อันนี้ต้องแช่ไว้นะครับแช่ไว้มัน อย่างต่ำสุดก็คือสามชั่วโมงนะครับ อันนี้นะ ทีนี้ถ้าแช่แต่ดินนะครับแล้ว เราเอาน้ำแช่ดินไว้ แล้วพอเรามาผสมกับฟางนี่มันจะ มันก็จะเป็นการ แบบ ดินเหนียวนะมันยากนะครับมันยากมันทำมันจะเสียเวลานะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับดินเหนียว ใช้ดินร่วนปนทรายน่าจะน่าจะดีนะครับแต่ก็มี ในเมื่อเรามีแต่ดินเหนียวเราก็สามารถสามารถที่จะทำได้นะครับ วิธีก็ก็คือเราผสม ดินกับฟางเอาไว้เลยแล้วก็แช่แช่ไว้เลยนะครับ ไม่ต้องมาผสมทีหลังครับเราผสมตอนตอนเราตักดินใส่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวันนี้ ดินเหนียวครับเหนียวมากๆเลย ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ก็เราจะแช่น้ำเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้มันมันเย็นแล้วนะครับบ่าวไพก็เลยไม่ทำ ก็จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ หนึ่งคืน ก็ถือว่านานสุดแล้ว ถ้าแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็หนึ่งวันสองวันมันจะฟางมันจะเน่านะครับ ฟางมันจะเน่ามันจะทำให้เหม็น คลิปนี้ก็มา เล่าให้ฟังนะครับในกรณีที่เรามีดินเหนียวเนาะ ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ